ช่างแตกจักรพงษ์นะครับก็นะครับ ตามที่บอกนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนเพื่อนๆในการ ตั้งโรตารี่นะครับ ซึ่งการตั้งโรตารี่นี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องเอาตีนผีเราออกก่อนนะครับพอเอาตีนผีออกก่อนก็ต้องเลื่อนแป้นออกนะครับกราบขออภัยที่ผมใช้มือเดียวในการถ่ายทำนะครับ แล้วก็ ใช้มือเดียวในการสลับกล้อง แล้วก็จะหยุดวิดีโอเป็นพักนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องเอาแป้นออกเพื่อที่จะให้เรามองเห็นได้ง่ายนะครับ ผมขันน็อตออกแล้วเพื่อความสะดวกนะครับ ก็คือขันน็อตออก2ตัวนะครับแป้นออก แล้วก็เอาฟันออกนะครับ ฟันเนี่ยนะครับทำไมเราต้องเอาออกบางคนไม่เอาออกก็ได้นะครับ เพราะว่า เราจะได้มองเห็นนะนี่ผมเอาออกเพื่อที่จะให้เพื่อนๆมองเห็นได้ง่ายนะครับ อาจจะมุมกล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ เอาฟันออกก่อนนะครับ น็อตฟันผมขันออกแล้วตัวหนึ่งเพื่อความรวดเร็วนะครับพอเราเอาออกเนี่ยมันจะโล่งนะครับ ตรงนี้มันจะโล่งนะครับ มันจะทำให้เรามองเห็นได้ชัดขึ้น นะครับ เนี่ยนะครับ มุมไหนดีนี่ ได้ออกก่อนนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะมองตรงที่โรตารี่ที่เราจะตั้งเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องมามองดูที่ตัวเข็มกับตัวกั้นก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ
သူများပိုက်ဆံချတတ် တဲ့လွယ်တယ်
ตรงนี้ที่ ผมชี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็น
YouTube တို့ဘာလို့မလိုက် လွယ်
ตัวกั้นโรตารี่นะครับซึ่งโรตารี่ตรงนี้
Facebook တို့
มันจะเป็นตัวที่เราใส่กระสวยนั่นเองนะครับ ใส่กระโหลกกระสวยเวลาเราออกเนี่ยเราต้องง้างออกแบบนี้ ดึงกระสวยออกนะครับ มันก็จะเหลือตัวโรตารี่นะครับ ถ้าเข็มเนี่ยนะครับเข็มตรงเนี้ยนะครับ
တင်တဲ့လူ ချပြီးတင်
ฝั่งนี้ถ้าเราใส่ถูกนะเข็มเว้าเข็มมันจะอยู่ข้างในก็คือฝั่งขวานะครับ
သူများတွေ သူကလိုက် ပြန်လွတ်
ทุกครั้งที่มันลงเนี่ยนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ตั้งเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ
များတွေက တလောက်တည်းမ လို့
เข็มลงปุ๊บเนี่ยนะครับ
ဒီလောက်ပဲနော်တလောက်တည်းမလို့
ปลายของตัวโรตารี่เนี่ยต้องเคลื่อน ในจังหวะที่เสาเข็มกำลังขึ้นเนี่ยปลายของโรตารี่เนี่ยต้องมา เคลื่อนตักตรงเว้าเข็มตรงถ้าเผื่อจะแก้งานโดดเนี่ยมันต้องตักเหนือรูเข็มขึ้นมานิดนึงนะครับเขาเรียกตักต่ำนะครับ แต่ถ้าเรา ตั้ง standard ก็คือตักตรงกลางเว้าเข็มนะครับ เข็มมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเราที่เราจะตั้งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เราต้องมองอยู่ที่ปลายโรตารี่ตัวนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้คือปลายโรตารี่อันนี้ก็คือเข็มข้างในคือเว้าเข็มนะครับ วิธีการตั้งนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเรานะครับ อันนี้อาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับ ก็มองเป็นแนวแล้วกันเพื่อนๆนะครับโรตารี่จะมีน็อตขันอยู่3ตัวนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ มองอยู่ที่ตรงโคนนะครับ1ตัวนะครับ2ตัวนะครับ 3ตัวนะครับ โรตารี่ถ้าเป็นโรตารี่จักรเย็บธรรมดาจะมีน็อตขันอยู่2ตัวถ้าส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นคอมเนี่ยจะมีอยู่3ตัวนะครับ ก็นะครับเราต้องคลายน็อตออกทั้ง3ตัวเลยนะครับ อันนี้ช่างคลายไว้พอหลวมแล้วนะครับ คลายออกให้มันพอหลวมอย่าให้มันคือให้มันหมุนได้นะครับ คลายออกให้ตัวเราต้องกำหนดของ คือให้มันหมุนเขาเรียกหมุนยืดได้นะครับประมาณนั้นนะครับเราคลายออกทั้ง3ตัวเลยนะครับ เราก็ทำให้มันตึงๆไว้เพื่อที่มันจะได้ไม่ต้อง หลุดเวลาเราหมุนจับล้อไว้แล้วก็หมุนแค่ตัวเบ้าโรตารี่นะครับ พอคลายออกทั้ง3ตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็มาดูจังหวะโรตารี่ของเราที่เราจะตั้งนะครับ ถ้าเผื่อเข็มมันลงแล้วมันปักนะครับมันปักหรือมันชนอะไรสักอย่างก่อนที่มันจะลงร่องตรงร่องนี้นะครับนะ ตรงที่ร่องข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็คือว่าโรตารี่มันเพี้ยนจังหวะไปนะครับเวลาเราจะตั้งเราต้องจับจังหวะมันก็คือ1นะครับ
สายใช่ไหม สายน่าจะข้างบนอ่ะ
เวลาเราตักปุ๊บเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะปลายโรตารี่มันก็จะโผล่มาในจังหวะที่เข็มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราจะแก้งานโดดก็คือให้ตักต่ำนะครับตักต่ำ
อ่านเลยกี่ตัวทำไมอันนี้